ป้ามก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER ครับ
วันนี้ผมจะพามาอยู่ในสาระน่ารู้ ไอ ที นะครับ เกี่ยวกับการโหลดและการสมัคร Binance Thailand นะครับนะครับ ผมโหลด Binance Thailand เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วกดอนุญาตนะครับ แล้วก็บอกแอปให้ไม่ติดตามถ้าคุณใช้ iOS แต่ถ้าคุณเป็น Android ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ ก็ไม่ยากซับซ้อนอะไรทั้งนั้นนะครับ ใส่อีเมลที่คุณคุ้นเคย ใส่ password ที่คุณจำได้แค่นั้น แล้วก็ติ๊กถูกตรงข้าพเจ้ายอมรับอะไรการอ่านเรายังไงก็ต้องกดนะครับ ก็กดมันไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสมัครกันก่อนนะครับ ทำไมเราต้องสมัครนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ตั้งชื่ออีเมลนะครับ ผมขออนุญาตใส่อีเมลของผมก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วตรงนี้นะครับ เป็นรหัสแนะนำผมขึ้น คิว อาร์ code ให้นะ เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้หรือพิมพ์ก็ได้ อี บี แซด อะไรนะครับ พิมพ์เสร็จนะครับ แล้วก็กดเลื่อนแบบนี้เลยนะครับ กดไปเพื่ออะไรนะครับ ตรงเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายผมซื้อขายเพื่อนก็ได้นะครับ คุณก็ได้ผมก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นรหัส ทู เอฟ เอ นะครับ เป็นรหัสที่จะส่งมาในอีเมลที่เราใช้สมัครเมื่อกี้นะครับ ไปกดมานะครับ หก หลักเปิดเอากลับมา Copy Paste ใส่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราสมัครเสร็จแล้วนะ เมื่อกี้โคตรไว แต่ทีนี้มันจะมายุ่งยากอยู่ตามขั้นตอนการยืนยันนะ คือเราสมัครเข้ามาละเหมือน Facebook Facebook สมัครอะไรเข้ามาแค่นี้มันง่ายมันเร็วนะครับ แต่เราจะต้องมาที่ใช้เวลาหน่อยก็คือการยืนยันนะครับ อันนี้ผมกดมาที่จุดสามจุดเมื่อกี้นะ ที่หน้าตาของเรานะครับ มันก็จะเป็นแบบเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวผม back ให้ดูอีกที อันนี้ก็คือตั้งค่าเบื้องต้นเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือแอป Binance Thailand ที เอช เนี่ยมันใช้งานง่ายเพราะเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็คือแจ้งเตือนว่าเราล็อกอินเข้าระบบระบบอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปครับ ไม่มีอะไรนะฮะ เดี๋ยว back ออกมาให้ดูอีกทีนะฮะ คือถ้าเราสมัครมาใหม่เห็นไหม ตรงอีเมลเราที่ถูกดอกจันดอกจันมามันจะมีสีเหลืองๆขึ้นว่ายังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ความปลอดภัยผมก็จะเปิดหน้า Face ไอ ดี คืออ่าเปิดล็อกหน้าหน้าจอนะครับ ก็เพื่อนๆมีก็เปิดไม่เปิดก็แล้วแต่นะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้บังคับนะครับ ตรงนี้ โอเค ตรงเนี้ยสีเหลืองๆเห็นไหมมันยังไม่ได้มีการยืนยันตัวตนนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปยืนยันตัวตนนะครับ นี่นี่ cursor ที่ผมขยับอยู่สีเหลืองๆเนี่ยยืนยันตัวตนกดไปเลยนะครับ พอกดไปเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้อ่านนู่นนั่นนี่นะครับ ก็บังคับอ่านครับ แล้วก็กดติ๊กว่าฉันยอมรับ รับรองว่าข้อมูลข้างต้นเนี่ยไม่ว่าทั้งหมดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องกดอยู่ดีครับผมนะ เขาก็จะใช้บัตรประชาชนในการยืนยันนะในช่วงนี้นะ ช่วงก่อนผมไม่รู้แต่ช่วงนี้นะครับ ใช้บัตรประชาชนนะครับ ผมต้องมาสมัครนะครับ ตอนแรกผมใช้ Binance Global นะครับ แต่เขาบอกว่าประเทศไทยเราจะบล็อก อ่า Binance Global นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องมาสมัคร Binance Thailand สำรองไว้ก่อนนะครับ แต่เพื่อนๆท่านใดสมัครเป็นก็ข้ามได้เลยนะครับ แต่ใครที่สมัครไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไง ก็กดมาดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมจะพามาสมัครและยืนยันตัวตนนะครับ แล้วพร้อมใช้งานแอปนะครับ Binance Thailand นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ บางเหรียญนะครับ ก็ไม่มีนะครับใน Binance Binance Thailand อาจจะไม่มีเหรียญครบทุกเหรียญเหมือนกับ Binance Global นะครับ แล้วก็ไม่มีฟีเจอร์นะครับ ก็หลาย ๆ อย่างที่ฟีเจอร์หายไปนะครับ แต่เราก็ต้องจำใจนะครับ โอเค เรามาดูการยืนยันตัวตนกันเลยนะครับ อันนี้เขาจะให้เราถ่ายครับรูปบัตรประชาชนด้านหน้าของบัตรประชาชน แล้วก็ด้านหลังของบัตรประชาชนของเพื่อน ๆ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็กดถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะฮะ แต่ผมต้องขอเซ็นเซอร์บัตรเบิดอะไรออกไปด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆก็ทำตามเลยนะ พอถึงขั้นตอนนี้นะ เรากดไปนะครับ มาใช้อนุญาตกล้องนะครับ เพื่อใช้งานนะครับอ่ะภาพตรงนี้ผมจะหยุดนิ่งไว้ให้ดูนะครับ เราเอาบัตรประชาชนมาวางให้ตรงตามกรอบของเขานั่นเองนะครับ เราก็เอาด้านหน้าของบัตรประชาชนวางให้ตรงตามวงกลมนะครับ แล้วก็อัปโหลดไปด้านหลังก็ทำเช่นเดียวกัน นี่ผมอัปโหลดทั้งหน้าหลังแล้วผมเซ็นเซอร์ไปให้ แล้วหลังจาก next มามันก็จะเป็นรูปบัตรประชาชนรูปหน้าผมเองตกใจเลย แล้วก็เซ็นเซอร์หน้าไว้แล้วครับ แล้วก็มาเช็คข้อมูลนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษภาษาไทยตรงไหมครับ เช็คดูให้ดี ที่อยู่ตามบัตรประชาชนมันขึ้นอัตโนมัตินะครับ ไม่ถูกต้องก็แก้ไขพิมพ์เพิ่มเติม ถูกต้องก็กด next ไปนะครับ แล้วก็เลือกที่อยู่นะครับ ผมที่อยู่ตรงกับบัตรประชาชนผมก็เลือกที่อยู่ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ เพื่อนๆใครที่อยู่ไม่ตรงก็ไปกดเองนะ แล้วหลังจากนั้นผมเลือกที่อยู่ตรงแล้วนะ มันก็จะมาหน้าวาร์ปมาหน้านี้นะครับ ให้เรามากดดำเนินการที่ขีดเหลืองๆด้านล่างนะครับ ทีนี้มันจะให้เราขยับก็ทำตามที่เขาบอกเลยครับ มันไม่ยากนะครับ ผมกดแล้วนะ ไปดูว่าทำยังไงนะครับ ปุ๊บหน้าบล็อกขึ้นมานะ ผมก็จะขยับนะ เขาบอกให้กรุณายิ้มให้เห็นฟัน ผมก็ต้องทำตามเขานะครับ นั่นให้ขยับใบหน้าขึ้นก็ต้องแหงนนะฮะ มีภาษาไทยอยู่ข้างบนสีขาวๆ กรุณายิ้มให้เห็นฟัน ผมก็ต้องพยายามยิ้ม มันก็ถ้าผ่านมันก็จะให้คำขั้นตอนต่อไปหันหน้า เห็นปะกลับมามองที่กล้องเห็นไหมครับ มันก็จะบอกให้กระพริบตานะครับ แล้วก็ขอบคุณผ่าน เป็นการตรวจสอบการเคลื่อนไหวสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ รอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ ถ่ายรูปหน้าตาตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มันขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ บอกให้ดำเนินการต่อนะครับ นั่นคือคุณจะต้องนะครับ เน้นย้ำเลยครับ คุณต้องไปโหลดไทย ไอ ดี นะครับ ไปโหลดแอปไทย ไอ ดี นะครับ มีลิงก์นะครับ iOS และ Android ที่ตรงนี้ หรือว่ากดดำเนินการก็ได้นะครับ มันจะพาวาร์ปไปที่ คิว อาร์ Code หน้า ดับเบิลยู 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 เพื่อจะเอา คิว อาร์ Code นั้นไปดาวน์โหลดในโทรศัพท์เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวกดเลยนะ กดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่มันจะหมุนหมุนหมุนติ้วติ้วแล้วขึ้น คิว อาร์ Code ตรงนี้ เอาไปดาวน์โหลด หรือเข้าไปใน Play Store iOS หรือว่า Apple Store Search คำว่าไทย ไอ ดี นะครับ เป็นของกรมการปกครองนะครับไป มาเดี๋ยวผมพาไปโหลดเลยดีกว่านะครับ เข้าเลยนะ มาที่ที่จะโหลดนะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับ ว่าเนี่ยครับไทย ไอ ดี นะครับ มันจะขึ้นมาละไทย ไอ ดี นะครับ กดเลยนะครับ เป็นแอปอันที่สองนะครับ เนี่ยเป็นกรมการปกครองของไทยนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ แล้วผมกดโหลดเลยนะ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งก่อนนะครับ โอเค ผมติดตั้งแล้วรอมันโหลดสักครู่นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แอปนี้นะครับ มีความน่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าผมลองแล้วนะ แล้วก็ลองอัดคลิปวิดีโอบนหน้าจอนะมองไม่เห็นนะครับ เปิดไปมันมืดนะครับ มันมีระบบความรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างโอเคนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดละ เปิดเข้ามาปุ๊บ ตอนนี้ผมอัดหน้าจออยู่นะ เวลาขึ้นนะครับ แต่ภาพเพื่อนๆจะไม่เห็นเลย ผมก็จะอธิบายให้ฟังนะเขาเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือเหมือนกับตอนที่เราทำ Binance เมื่อสักครู่นะครับ เราก็อนุญาตกล้องนะครับ ก็คือเอาบัตรประชาชนของเรานะครับ อนุญาต อ่าเขาเรียกว่าอนุญาตกล้องเพื่อถ่ายบัตรประชาชนของเรานะครับ ลงไปในแอปนะครับ ถ่ายด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็จะมีชื่อที่อยู่ของบัตรประชาชนรูปขึ้นมาคล้ายๆกันเลย เป็นรูปบัตรประชาชนของเราเลยนะครับ สวยงามเหมือนเป็นบัตรประชาชนจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ไปตรวจสอบชื่อที่อยู่ว่าตรงตามเลขบัตรประชาชนของเราหรือไม่ ถ้ามันตรงเราก็กดโอเคครับ โอเคแล้วกด next นะครับ แล้วทีนี้เราเปิดมาที่ Binance นะครับ อ่ะกลับมาที่ Binance เมื่อกี้เราลงทะเบียนเรียบร้อยในไทย ไอ ดี เรียบร้อยนะครับ มันจะถามเราเนี่ยเห็นไหมครับ ว่าตอนนี้เพื่อนๆได้ลงทะเบียนยืนยันในตัวตนในไทย ไอ ดี แล้วหรือยัง ถ้ากดแล้วนะครับ กดคำว่าคลิกที่นี่นะครับ ถ้าสมมติว่าเราโหลดแอปมาเสร็จแล้วนะครับ และเราก็โหลดแล้วก็ลงทะเบียนในแอปไทย ไอ ดี เรียบร้อย เราจะกดตรงที่คำว่าสีเหลืองๆนะครับคำว่าคลิกที่นี่นะครับ ก็คือตรวจสอบแล้วยืนยันบนแอปไทย ไอ ดี แล้วคลิกที่นี่เราก็กดคลิกที่นี่นะครับ มันก็จะลิงก์ไปแบบใน คิว อาร์ Code เพื่อไปเปิดแอปนะครับ ตอนที่เราไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้เรามีแอปเรียบร้อย มันจะขึ้นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ หลังจากที่เราเปิดมานะครับ เราเมื่อกี้ คิว อาร์ Code เด้งมาเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ขึ้น สามสิบ นาที เวลาเราจะลดลงไปเรื่อยๆนะ สามสิบ วิ ผมพูดผิด ไม่ใช่ สามสิบ นาที สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วเราก็กดเปิดนะครับ คำว่าเปิดแอป มันจะไปที่แอป Binance เพื่อจะไปยืนยันหรือผูกกับแอป Binance Thailand แค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นการลิงก์หรือว่าการยื่นลงทะเบียนที่ลิงก์ระหว่างไทย ไอ ดี กับ Binance TH นะครับ Binance Thailand ของเรานะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ เรากดเปิดไปเลยนะฮะ เปิดครับ มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะขึ้นว่ากำลังประมวลผลนะครับ มันก็ใช้เวลาสักแป๊บเดียวเองนะครับ มันก็จะลิงก์กับแอปตามาแล้วครับ มันก็ขึ้น ตอนนี้คือสำเร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่าให้เราทำแบบสอบถามนะครับ ว่าคุณทำอาชีพอะไร ทำธุรกิจอะไร คุณก็พิมพ์เลือกไปนะครับ เอาเป็นข้อมูลส่วนตัวของคุณจริงๆนะครับ จะได้จำได้นะครับ เวลาเข้าแอปไม่ได้มีปัญหานะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ตามบัตรประชาชน หรือว่าที่อยู่ที่คุณค้าขายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เอาข้อมูลจริงนะครับ ให้มันตรงกันในแอปนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเราเข้าแอปไม่ได้นู่นนั่นนี่นะครับ อ่าเบื้องต้นตอนนี้ผมก็กดไปแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นแบบสอบถามพื้นๆนะครับผมเพื่อนๆเลือกได้เลยนะว่า เพื่อนๆเอามีเงินเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ต่อเดือนมากน้อยแค่ไหนเลือกตามชอบใจนะครับแหล่งที่มาของเงินนะครับก็เลือกไปตามที่ชอบใจได้เลยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมก็ จะทำแบบสำรวจนะครับมันจะมีแบบสำรวจธรรมดาสิบอันนะครับแล้วก็ แบบสำรวจเกี่ยวกับ การลงทุนนะครับว่าเราเป็นคนแบบ ใจเย็นหรือใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยระหว่างนี้เราก็ตอนนี้เราก็สร้าง password หกหลักเพื่อจะใช้เป็นรหัส PIN เข้ากับ Binance Thailand นะครับเปิดเข้ามาจะได้มีรหัสหกหลักไว้เข้าใช้งานนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วตั้งไว้ให้เหมือนกันทั้งสองอันนะครับจำไม่ได้จดไว้ด้วยนะครับโอเคมาทำแบบสอบถามกันเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดภาพเร็วๆให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆก็ ไม่ต้องกดตามผมก็ได้นะส่วนใหญ่เป็นข้อมูลของส่วนตัวนะครับแบบสอบถามสิบข้อแรกนะครับก็คือถามชื่ออายุรายได้อะไรนะครับแล้วก็ อะไรสภาพทางการเงินของเรานะครับเป็นยังไงก็ตอบไปเลยครับไม่มีผิดมีถูกนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวด้านท้ายนะครับมันจะมี คำถามที่เป็นสิบข้อสุดท้ายเราต้องถูกทั้งหมดสิบข้อนะครับเมื่อกี้ผมลองทำละผมได้เก้าเต็มสิบมันไม่ผ่านนะครับแต่ตรงเนี้ยสิบข้อแรกเนี่ย ตอบไปเรื่อยๆไม่มีผิดมีถูกนะครับไม่มีคะแนนนะครับก็จะกดตามผมก็ได้ไม่กดตามก็แล้วแต่นะครับผมก็จะทำคลิปไวๆให้นะครับนี่ข้อเจ็ดแล้วนะก็ดูกันไปกอได้เลยนะกอได้เลยข้อแปดแล้วนะครับเดี๋ยวไปข้อสิบแล้วเดี๋ยวที่สำคัญมันจะอยู่สิบข้อสุดท้ายนะครับมาทำสิบ สิบข้อแรกเนี่ยแล้วก็ผ่านมาว่าคุณเนี่ยปานกลางค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยเป็นแค่ดูวินิจฉัยใจเรานะครับว่าเรามีแนวโน้มการลงทุนแบบไหนนะครับโอเคแล้วก็ต่อไปจะไป บททดสอบความรู้อันเนี้ยความรู้เนี่ยบททดสอบความรู้เราต้องเต็มสิบนะครับตอนนี้ Copy ดูผมได้เลยนะอ่ามันจะมีข้อที่หกของผมที่ผมทำผิดนะแล้วเดี๋ยวผมไปแก้ไขข้อที่หกอันสุดท้ายด้วยนะครับก็ตอนเนี้ยเนี่ยข้อหกเนี่ยผมตอบทุกข้อไปเนี่ยผิดนะครับเดี๋ยวไปดูข้อสุดท้ายนะต้องตอบข้อสองนะครับก็กอแบบเร็วๆนะใครไม่ทันก็ย้อนกลับมาดูนะครับคำตอบนะครับกอแล้วก็ stop ดูเอานะครับนี่ข้อสิบแล้วนะครับต้องตอบให้ผ่านนะครับสิบอันเนี่ยผมผมได้เก้าเต็มสิบรอบแรกนะผมก็มาแก้ข้อข้อหกข้อหกก็ตอบข้อสองนะครับนี่แล้วก็ได้สิบเต็มสิบแล้วนะครับผ่านโอเคอันนี้คือจบถ้าไม่ผ่านไม่เต็มสิบไม่จบนะครับไม่ผ่านนะครับโอเคเราได้เต็มสิบแล้วทีนี้เราก็กดดำเนินการต่อไปนะครับก็ทุกอย่างนะผมก็แคปไว้ให้ดูนะว่าสิบเต็มสิบแล้วก็เผื่อไว้เป็นหลักฐานอะไรเงี้ยบัญชีของคุณได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับแปลว่าเสร็จแล้วนะตอนนี้ไอ้ตรงยืนยันแถบเหลืองๆเนี่ย เราก็ยืนยันเป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะถ้าเรากดตรงสีเหลืองๆนะครับข้างล่างคำว่ายืนยันตัวตนต่อเห็นไหมพอเปิดเข้ามาเห็นไหมมีแถบเขียวๆขึ้นใต้ อีเมลของเราแล้วผมแคปไว้ให้ดูนิดนึงเป็นไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าเนี่ยยืนยันแล้วสีเขียวเห็นไหมมันจะขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของการซื้อขายช่องต่างๆ กระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็หน้าหลักตลาดอะไรเงี้ยก็ลองเล่นดูนะครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนละ อันนี้คือเรายืนยันเสร็จแล้วเปิดเข้ามาดูอีกทีก็ได้ครับ นี่เห็นไหม อีเมลของผมใต้อีเมลสีเขียวเขียนว่ายืนยันแล้วเมื่อกี้เป็นสีเหลืองนะครับ ว่ายังไม่ยืนยันตอนนี้ยืนยันแล้วนะครับ ก็พร้อมเทรดพร้อมอะไรนะครับ เพื่อนๆก็เติมเงินหรือว่าเทรดอะไรเรียบร้อยแล้ว
แล้วเช่นเดิมครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์ หรือจะเป็นขายสินค้า หรือว่าจะสอบถามคืนเงิน SHOPEE ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับ เช่นเดิมครับ หลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับ ผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ วันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย